โมเอาหลานมาด้วยนะฝนเอาหลานมาให้แกล้งด้วยเด้อ เอากันทีมาให้แกล้งหน่อย อย่าแกล้งกันทีอ่ะ อย่าแกล้งกันทีอ่ะ อยากเห็นกันทีร้องไห้ โอ้ยอยากเห็นกันทีร้องไห้ <laughs> ได้แน่พรุ่งนี้อันนี้ แกโดนแน่ โรคจิตนะ โอ้ยหรือแกล้งหลานประชื่นแกล้งหลาน แกล้งหลานใจจอย โอ้ยปวดขา ปวดขา ไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวค่อยอาบน้ำสัก4 โมงค่อยอาบน้ำ อยู่บ้านบางทีก็ขี้เกียจ ไปนวดไป มีเครื่องนวดอยู่หน้าบ้านไง ซื้อมาครับแต่ก็ใช้คุ้มแล้วแหละ ใช้คุ้มละ2 ปีละ แต่คนที่ใช้คุ้มสุดคือไอ้ตะเครื่องนวดอะ ไอ้ตะใช้คุ้มสุดเพราะมันนวดทุกวัน <laughs> จะหักค่าไฟมันละไอ้ห่านี่
หักค่าไฟด้วย แล้วรู้แล้วเล่นอะไรเล่นเกมด้วย
จาก 15,000เดี๋ยวกูหักเหลือ10,000เดียวพอมึงเปลืองค่าไฟ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะส่งของขวัญให้ได้นะคะ ใจดีก็ส่งของขวัญมาใจดีก็ส่งของขวัญ <laughs> เอ๊ะของมันเปลืองค่าไฟ ของมันเปลืองค่าไฟมันใช่ไฟบ้านเรา กินฟรีอยู่ฟรีอีกมันก็ต้อง หักค่าแหลงกันบ้างเป็นธรรมดา ใช่ไหมจ๊ะหนูฝน หนูฝนคนสวย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเขาจอเข้าใจให้กันไป บ้านงามครับทิดแพรรี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะตอนนี้ยังอยู่บ้านเก่าอยู่ค่ะทุกคนอยู่บ้านเก่าบ้านใหม่ยังไม่เสร็จ บ้านใหญ่ยังไม่เสร็จบ้านใหม่เสร็จจะสวยมาก หาตังก่อนตอนขายทุเรียนพวกคุณก็ไม่ช่วยดิฉันกดทุเรียนอ่ะไม่ช่วยดิฉันซื้อไม่ช่วยอะไรเลย เนี่ยไม่ได้เอามาวางไว้แล้วก็ไม่ใส่เนี่ยบอกแล้วว่าอย่าไม่ต้องเอามาไว้แก้วน้ำแก้วอะไรเนี่ย ดิฉันน่ะพูดอย่างนึงแม่ก็ทำอย่างนึงเหนื่อยเหลือเกิน ไปอยู่บ้านใหม่ไม่ต้องเอามาตั้งมาวางแล้วนะ มันลืมไม่มีคนวางใส่หรอก ใครจะตื่นแม่ฉันนะ ทุกคน ตึกค้างตึงอยู่มันหิ้งอ่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ อีที่นี่ไปหาตะโกนไม่ได้ยินและไกลจัดไม่ประตูหน้าบ้านเราจะไม่ปิดน้ำฝนประตูหน้าบ้านเปิดสามารถขี่รถเข้าไปได้ จะปิดเฉพาะประตูใน กำแพงมี2ชั้นค่ะ <laughs> กำแพงมี2ชั้น กำแพงมี2ชั้นประตูหน้าบ้านจะไม่เปิดตั้งแต่เช้ายันเย็นจะไม่เปิดจะปิดเดี๋ยวจะมีตั้งระบบไว้ แต่เป็นประตูรีโมท เป็นประตูรีโมท แต่ประตูข้างหน้าจะต้องเปิดไว้ตลอดเปิดไว้ถ้าเราอยู่บ้านเราก็เปิดไว้ยกเว้นว่าไม่มีใครอยู่บ้านก็ปิด ปิดนอกปิดใน2ชั้น แต่ถ้าวันไหนอยู่บ้านก็เปิด วุ่นวายเนาะยุ่งยาก ยุ่งยาก หลายเรื่องหลายราว ที่บ้านเรียกสับปะรดหรือสัมปะรดก็สับปะรดค่ะ แต่ถ้าคนโบราณจริงๆอาจจะเรียกสัมปะรดนะคะ ถ้าคนโบราณอ่ะคนโบราณจริงๆอาจจะเรียกว่าสัมปะรดแต่ถ้าเป็นคนแบบยุคดิฉันก็น่าจะเป็นสับปะรด มีบ่อนะน้ำฝนเอ้ย มีบ่อเหมือนบ้านน้ำฝนเลย มีบ่อเหมือนบ้านน้ำฝนเลย <laughs> ทำเลียนแบบบ้านน้ำฝนค่ะให้มีบ่อน้ำ ชิวๆปล่อยกบไปแล้วด้วยกบตัวใหญ่มากเมื่อวาน ปล่อยกบไปแล้ว1ตัว ทุเรียนกรอบพอแล้วค่ะคุณพี่ชาไม่เอาแล้วเมื่อกี้นั่งขายตั้งนานได้30บ้านแล้วพอเดี๋ยวตอนเย็นขายอีก เดี๋ยวตะคืนนี้ค่อยขายใหม่ ได้30บ้านเอาแค่นี้ก่อน เมื่อกี้ขายก็ไม่มีใครช่วยเลย เห็นแบบรั้วแล้วอันนั้นเป็นแบบรั้วคร่าวๆนะคะเป็นแบบคร่าวๆเป็นแบบรั้วคร่าวๆยัง อยากจะต้องดัดแปลงอีก
ร้องเพลงเป็นไหม เต้นก็ได้นะ ฉันเป็นครูภาษาจีนจะเต้นได้ไงไม่ได้มันต้องเรียนต้องเรียนให้ได้ไม่งั้นจะถูกส่งไปญี่ปุ
ทำแบบให้มันแบบกลมกลืน ให้มันแบบกลมกลืน
ใช่แล้ว ฉันไม่ได้ต้องการอะไร
ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะจ๊ะทุกคน ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะจ๊ะฝากกดติดตามด้วย ฝากกดติดตามช่องนี้900ท่านฝากกดติดตามเลยเดี๋ยวไว้แบบม่วนจอยกันคุยกันก็ช่องนี้แหละ นะไปขายของบ้างคุยบ้างเมื่อกี้อาตาก้าลงไปละ30บ้านแล้วก็ได้พอมีออเดอร์บ้างอะไรบ้างนะคะตามแล้วขอบคุณค่ะ
ฉันอยากยุ่ง
ตามแล้วค่ะเคาะใจให้แล้ว ขอจอเคาะใจกดติดตามกันไปดิฉันอยู่ช่องนี้ค่ะเดี๋ยวเผื่อหาไม่เจอ บ้านสไตล์แบบญี่ปุ่นไหมแปลกตาดี ผสมผสานค่ะ ไม่ญี่ปุ่นทีเดียว เป็นแบบทรงจั่วแบบก็แบบบ้านไทยโบราณนั่นแหละแต่ว่าก็ ตกแต่งอาจจะเป็นสไตล์ออกไปแบบมินิมอลมูจินิดนึง มินิมอลมูจิ นะ ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใครดิฉันไม่ชอบบ้านที่เขาแบบทรงแบบบ้านที่เขาแบบ ยุคนี้มันจะเป็นเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเรื่องน้อยๆถ้าเธอต้องการฉันสอนร้องสอนเต้นได้นะ เธอเป็นใคร ฉันชื่อสวยเพียนหราน เสี่ยเพียนหรานดาราที่ดังที่สุดในโลกไม่ใช่เหรอทำไมมาอยู่นี่ได้
เนี่ยยุคนี้มันก็จะเป็นแบบทรงแบบ
ร้องเพลงเต้นรำได้ก็แค่คนไร้ประโยชน์เท่านั้น
ทรงปั้นหยาทรงอะไร นะทุกวันเนี้ย ที่เขาแบบ นิยมสร้างกันอะ นิยมสร้างกัน
ค่ะลูกค้าค่ะที่เคสใส่อยู่นะคะผ้านิ่มผ้าลื่นใส่สบาย
เต็มใจเล่นไหมเนี่ย
ง่าย
เต็มใจเล่นกับยายไหมเนี่ย
แค่ยกไปเองนะคะแล้วก็จะผ้าคอยจะเป็นความ
เอาปุ้ยเล่นอะไรอ่ะ ของใหม่เหรอของใหม่เล่นปุ้ยเหรอมาให้ยายเร็ว <laughs> แม่เอาอันนี้มาให้เขาเล่นก็ได้ของใหม่แล้ว
หลบไป พี่เฟิร์น
สวัสดีนะคะปุ้ยมานี่ดีกว่าแล้วไม่มีใครเล่นกับปุ้ยเลยปุ้ยมาหาแม่ดีกว่าไหม มาเร็ว ปุ้ยเร็ว มานี่มาเร็วเร็วเร็วโอ้ยไม่มีใครเล่นเลยปุ้ยตกกระป๋องแล้วเขาเล่นกับแมวกันหมด ไม่มีใครรักมันแล้ว ไม่มีใครรักมันแล้ว เรารักแมวกันหมดไม่ต้องเลียแล้วสิวขึ้นหน้าแม่อีก ไม่มีใครรักหรอก ดูทำหน้า ก็มันดื้อ มันดื้อไปหมดเลยมันมาแล้วมาแล้วถุงเงินมาแล้ว ถุงเงินมาแล้วถุงเงินวิ่งมาแล้วถุงเงินวิ่งมาแล้ว ถุงเงินวิ่งมาแล้ว ดื้อเปล่า อาบน้ำยังเนี่ยอาบน้ำยัง อาบน้ำยัง ไปเหม็น แม่จ้อส่งอะไรมาให้ดูอ่ะแม่จ้อชอบส่งอะไรมาให้ดูอ่ะแม่จ้อ แม่จ้อส่งอะไรมาให้หนูดู อ่านไลน์ด้วยอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> แม่จ้อเอาดีๆเอาดีๆยังไงยังไงแม่จ้อแม่จ้อคนสวย แม่จ้อคนสวยว่าไงคะ เอาดีๆนะแม่จ้อคนสวย เอาดีๆ ไปเอาภาพ AI มาไม่ได้นะแม่จ้อนะ แม่จ้อไปเอาภาพ AI มาไม่เอานะแม่จ้อ แม่จ้อขยันเอาไปเอาภาพ AI